เวลาเขาหิวเนี่ยเขาไม่ฟังเสียงครับดุดันมาอย่างเดียวครับต้องการกินครับ
เฮ้ย ไปไปเลย ไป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  ไปนู่น ไปมีแล้วมีกิน ไม่มีลูกไม่มี ครับ ไป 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 ไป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 ถอยถอย นี่หมดแล้ว ถ้ามันจะปีนกำแพงผมไปผมอยู่นี่ผมก็ ชาร์จไปก่อน พอชาร์จแล้วก็จะเข้าบ้าน อยู่ข้ามคูเหล็กข้างหลังมันจะมีคูเหล็กไปข้ามอยู่ข้างหลังคูเหล็กกันช้างนะครับ เนี่ยงวงช้างกับผมชี้มาหากันเลย เปิดทุกทางเลยหมดแล้วหมดแล้ว เปิดความหมดเลยเนี่ย
ถนนทางดำครับ
อืม
ข้ามมาแล้วก็วนกลับเลาะๆ ที่ตลาดหลังคาแดงครับ
อืม
ครับผมก็สังเกตการณ์ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับไม่มีใครเห็นมีผมคนเดียวที่สังเกตการณ์มันมาเรื่อยๆ ครับพอถึงมาก็ถึงหน้าบ้านผมได้กลิ่นครับกินข้าวสารกินข้าวเปลือก
แวะ
แวะเลี้ยวเลยครับ แวะเลี้ยวนี่คือบอกขั้นไม่อยู่ครับ
อืม
ดันถึงบ้านเลยครับ เข้าถึงบ้านผมเลยครับ
คือตามคลิปเลยใช่ไหม
ครับตามคลิปเลยครับผมเลยก็ไล่ใช้จุดประทัด3 นัด
อืม
ท่านก็จะถอยออกไปแล้วเลี้ยวเข้าป่าด้านหลังนี่ครับกลัวครับหนึ่งคือว่าทรัพย์สินสองคือชีวิตคน
อืม
ครับกลัวไม่ความปลอดภัยครับ
อืม
เพราะกลัวหนึ่งผมหลับ ช่วงหลับผมจะมาช่วงตี 2ครับ
ไออันนี้มีทรัพย์สินที่เสียหายมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้าวสารครับแล้วก็ถังที่ใส่ข้าวสารที่เก็บไว้ ครับเมื่อก่อนก็ยกเพิงหลังบ้านเลยครับทางราชการก็ชดเชยมาแล้วรอบหนึ่งครับ ก็ ดูแลก็ ซ่อมแซมได้อยู่ได้แล้วครับ
คือรอบนี้มาอีก
รอบนี้มาอีกครับชื่อว่าไอ้รถถังครับ
อืม
ตอนนี้ งาอยู่ข้างเดียวครับอยู่ข้างซ้ายข้างขวาหายครับ
อ๋อ
คือหลุดไปแล้วอีกข้างหนึ่งครับครับแต่ก่อนงามันมีสองข้างครับ
เป็นเพศผู้หรือ
ผู้ครับ
อ๋อตัวผู้เนาะ
ครับผมครับ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อยู่ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับตัวใหญ่ครับ
แต่ก็กลัวอยู่เนาะ
กลัวครับเวลาเขาหิวเนี่ยเขาไม่ฟังเสียงครับ ดุดันมาอย่างเดียวครับต้องการกินครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ